ก็กราบสวัสดีกันด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนครับวันนี้เราก็จะมาอยู่ในโปรเจกต์การสร้างหมู่บ้านจิ้งจอกกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ผมขอฝากอะไรไว้สักนิดนึงนะ เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนช้าก่อนนะครับ ทุกคนครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมแล้วลิ้นพันไปหมดแล้วโอ้ย ก็โอเคนะครับ เอาเป็นว่าเราก็มากลับเข้าคลิปกันนะครับ ก็อย่างที่ผมเตือนผมบอกไปนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบบ้างนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะน้อยหรือจะมาก แต่ก็เตือนเอาไว้ก่อนนะครับ จุ๊บว่ะเพราะฉะนั้นใครที่จะไปดูแล้วก็ไปกันเลยครับ จุ๊บว่ะมันก็ไม่มีพื้นที่นะครับ ผมก็เลยใช้ระเบิดในการระเบิดนะครับ ก็แบบโอ้โหแบบวุ่นวายกันเลย แต่ก็ผมไม่พอใจกับ map เมื่อกี้นะ ผมเลยตัดสินใจลบ map ทิ้งทั้งหมดเลยแล้วก็ไปสร้าง map ใหม่ ก็เปิดมาที่ map ใหม่นะครับ ผมก็พยายามแบบหาภูเขาน้ำแข็งหรือว่าป่าสนนะมันไม่มีผมเลยลบ แล้วก็สร้าง map ใหม่อีกเช่นเคย ก็เปิดมาที่ map ใหม่อีกนะครับ ผมก็ได้ทำการออกสำรวจออกสำรวจนะครับ แล้วผมก็มาเจอป่าสนแล้วก็มีหิมะด้วยนะครับ ซึ่งผมถูกใจมากๆเลยอะแต่ว่าคือเหมือนว่า mod มันจะ bug ผมก็เลยลบแล้วก็สร้างใหม่ ก็เรียกได้ว่ามันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อเลยนะครับ อืม ก็ตาม step ครับผมก็ออกค้นหาแปลงร่างเป็นมังกรแล้วก็บินมาเรื่อยๆ แล้วผมก็มาเจอกับเกาะนี้ครับ แล้วเราก็แบบถูกใจเกาะนี้มากๆ เออ ก็เลยตัดสินใจ เผาป่าทิ้งเลยครับ ใช่ครับ ก็ตามนั้นแหละ แล้วก็ได้ทำการเผาป่านะครับ แล้วก็เคลียร์พื้นทงเคลียร์พื้นที่นะครับ แต่ผมแอบเสียดายนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมันไม่มีหิมะอ่ะ เออ ผมอยากให้มันมีหิมะ มันจะได้มีน้องจิ้งจอกขาวด้วย อ่า โอเค ผมก็ทำการทำทางไปนะครับ อืม แล้วก็แบบทำแบบเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับ เพราะแบบเออ ผมก็แบบ ก็นั่นแหละอ่ะ ก็ดูผมเคลียร์ทางไปก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามแบบตัดคลิปให้มันสั้นๆเนาะ ผมจะรีไปยาวๆเลยครับ ครับผม ก็ผมอาจจะพูดบ้างหรือไม่ก็อาจจะเงียบบ้างนะครับ คลิปก็ค่อนข้างน่าเบื่อเลยครับ ก็ ครับ <laughs> เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจผมก็จะหยุดแล้วก็บลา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 ครับผม เอาเป็นว่าผมก็จะใส่เพลงด้วยนะครับ เพื่อกันไม่ให้มันน่าเบื่อกันไป หลังจากที่เผาป่ามาได้สักพักนะครับ ผมก็เจอจิ้งจอกสองตัวนี้นะ เหมือนไฟมันจะลามน้องอะทุกคนผมเลยหาอะไรมาแบบกั้นน้องเอาไว้ตัวนู้นก็ไปแล้วกับเออ พยายามดับไฟแล้วก็แบบเออไม่ได้นี่ผมก็เลยหาบล็อกมากั้นน้องไว้นะครับ อืม กั้นได้แต่ตัวนี้แล้วก็กั้นน้องไว้นะครับโอเคหลังจากนั้นผมก็เคลียร์พื้นที่ต่อนะครับ แล้วผมก็เริ่มมาสร้างโครงประตูนะครับ ก็จะเป็นประตูทางเข้าเนาะ หลังจากนั้นผมก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับ แล้วทีนี้ผมก็มาขุดดูนะ ผมตกใจคือจิ้งจอกหายทุกคน เจอไว้แต่ตัวใหญ่อะส่วนตัวเล็กน้องไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แล้วผมก็เผาป่าต่อครับ เคลียร์พื้นที่ไปเรื่อยๆเนาะ ผมก็มีเคลียร์บ้างแล้วก็ใช้ระเบิดหรือว่า ที เอ็น ที บ้างนะครับ ก็ ก็แบบคือตอนนั้นอะพอผมจุดไปปุ๊บผมก็วางบล็อกมาเติมแต่งนี่นั่นนะครับ ที่ผมทำลายไป ตอนนั้นคือผมงงมากว่าทำไมผมต้องวางให้มันเต็มช่องด้วย ทั้งๆที่แบบผมวางปกติก็ได้แบบวางขึ้นไปด้านบนสุดเลยอะแล้วผมก็มาทำแบบนี้คือมันเสียเวลามากๆเลยอะ ก็ทุกคนก็ดูแบบค่อยๆวางไปทีละบล็อกอะคือมันเสียเวลามากๆ อันนี้ก็คือพูดไปแบบ ลิ้นผมพันไปหมดแล้วตอนนี้เออฟังไม่รู้เรื่องพูดกลับไปกลับมาตอนนี้คือแบบอะไรก็ไม่รู้เออเอาว่ารีคลิปไปก็แล้วกันครับรีให้มันแบบเยอะกว่านี้เพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปมันยาวไงแต่มันอาจจะดูแบบไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยนะครับเพราะว่าผมอัดคลิปมายาวมาก แต่ว่าผมก็แบ่งทำเป็นช่วงนะเพราะว่าคือผมนอนดึกมากเลยอะก็ เอ้ยครับอ๋อใช่ทุกคนผมลืมบอกไปนะครับตอนนี้ตอนที่ผมกำลังทำเนี่ยผมได้แปลงร่างเป็นน้องจิ้งจอกขาวตัวน้อยนะครับผมน่ารักมากๆและหลังจากนั้นมันก็เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆเลยครับผมก็ได้ทำการเคลียร์พื้นที่ไปก็อยากจะบอกว่าพากไปตาลายไปครับตอนนี้โอ้โหนอแล้วหลังจากนั้นผมก็รู้สึกว่าแบบเออถ้าทำแบบนี้มันก็จะดูแบบคือมันจะเสียเวลามากเกินไปอ่ะผมก็เลยทับเอา อี เอ็กซ์ พี มานะครับแล้วก็ไปใส่อีก mod นึงที่มันแบบจะมีค้อนสามารถทุบได้สามคูณสามมานะครับหลังจากที่ผมได้ค้อนมาผมก็ทำการใช้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นช่วงที่สองนะครับที่แบบผมนี่เพราะว่าช่วงแรกคือผมไม่ไหวอ่ะคือ ผม คือทำต่อไม่ไหวผมก็เลยมาทำช่วงสองด้วยครับก็เข้าแมปมาก็นี่ครับ ก็ผมอยากจะบอกว่าผมทำไปแบบอุ้ยแล้วพอมันขุดลึกใช่ปะทุกคนซึ่งมันจะมีเสียงถ้ำด้วยซึ่งผมโคตรแบบโคตรกลัวเสียงถ้ำตอนมันเกิดมาเลยอ่ะเออคือผมอยากให้ฟังมากแต่ก็บางบางครั้งอ่ะคือผมก็เปิดเพลงฟังไปด้วยก็คือเสียงมันก็จะแบบคือเสียงมันอะไรไม่รู้อ่ะเพราะผมรีคลิปไปด้วยอ่ะผมเลยแบบไม่สามารถเอาเสียงให้ฟังได้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยครับผม ซึ่งเสียงในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเสียงตอนที่ตอนนั้นผมอัดคลิปนะครับแล้วมันก็จะมีเสียงผมไปด้วยก็นั่นแหละครับก็มีเสียงแบบคือฟังดูคือมันดูวุ่นวายแล้วก็น่ารำคาญมากๆเลยอะทุกคนแล้วหลังจากนั้นผมก็จะปิดเสียงนะครับเพราะว่าคือผมเปิดเพลงอะคือมันจะวุ่นวายหนักกว่าเดิมอีก เอาเป็นว่าก็ผมก็รียาวๆเลยนะครับทุกคนพยายามไม่จะทำให้คลิปมันสั้นมากๆเลยเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าโอ้โหมันผ่านมาห้านาทีคือมันเป็นคลิปที่ยาวมากๆเลยตอนนี้มันยาวสุดๆไปเลยนะครับอือฮึ เอาว่าผมก็รีไปจนแบบนี้แล้วนะครับก็คือมาฟังมาจนถึงแบบแบบนี้แล้วอ่ะเออผมผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับทุกคนแต่ก็ผมอยากจะบอกว่าคือคลิปนี้มันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะคือมันน่าเบื่อมากๆเพราะฉะนั้นคือถ้าทุกคนไม่อยากเสียเวลาทุกคนก็
เอ่อไปดูคลิปอื่นได้เลยครับ ก็ขอบคุณครับผม ขนาดตอนนี้ผมตัดอยู่ผมแทบอ้วกแตกอะโอ้โหแบบโอ้โหผมต้องมาดูอะไรก็ไม่รู้ว่าแบบเวียนหัวไปหมดแต่แทบอ้วกแตกอะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปหน้าตอนคลิปสร้างผมจะพยายามตัดให้มันสั้นกว่าเดิมนะครับ เพราะผมจะพยายามแบบตัดแค่บางส่วนในตอนสร้างมาเนาะ ก็ ไม่ไหวครับจะอ้วกโอ้โหแบบวินหัวไปหมดเลยโอ้โหแบบมันอะไรก็ไม่รู้อะผม คือมันเร่งคลิปยาวเกินไปแล้วมันดูไม่รู้เรื่องอะแล้วมันก็แบบโอ้โหแบบปวดหัวมาก ใครที่ดูจบได้นี่คือสุดยอดเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าสุดยอดมากๆ แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ใส่ mod เพิ่มเติมนะครับ แล้วผมก็เคลียร์ไปจนเสร็จเลยครับ ก็ เฮ้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วดูจนจบนะครับ ก็ ใครที่ดูจนจบคลิปก็ฝากเม้นต์ด้วยนะครับผม แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีใครดูจบหรือเปล่านะ เพราะคือแบบ คือมันอ้วกเวียนหัวแตกแน่ๆโอ้โหแบบโอ้โหแบบวินมากโอ้โหผมดูแค่นี้แบบ ผมแทบแบบโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะทุกคนก็เอาเป็นว่าขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับ อ่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะเอารูปตอนเสร็จให้ดูนะครับ เอ้ยไม่ใช่รูปดิต้องเป็นคลิปนะครับ คือผมไม่ไหวแล้วอะผมก็ได้ทำการแบบว่าตัดออกไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็ได้โชว์ลีลาดาบไปหนึ่งทีนะครับผมโอเคครับหลังจากนั้นก็คือมันยังไม่เสร็จนะ คือ มันยาวมากๆเลยอะทุกคนคือหลังจากนี้คือมันยาวมากๆเพราะแบบผมแก้หลายจุดมากๆ เพราะฉะนั้นผมก็จะตัดออกไปเลยครับผมให้ไปดูตอนที่มันเสร็จแล้วแล้วกันนะครับโอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้างในอุโมงค์นะครับผมก็โอเคไปตัดไปอีก รูปหนึ่ง มันไม่ใช่รูปมันเป็นคลิปโอเค หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการปรับชังนะครับ ก็ให้มันกว้างขึ้นครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ผมเคลียร์พื้นที่ได้ทั้งหมด แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับบ๊ายบายครับ จุ๊บมั่วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนสร้าง ผมไม่รู้นะครับว่าผมจะสร้างอะไรก็บ๊ายบายครับผม